ละแม่การศึกษา บ้านนอก ขอละที่จริงโซภาละงามตาบาดใจ แจ่มละจริงๆยอดรัก ที่นี้ไม่อยากพอใคร น้องรักคงไม่ไหว ที่ใจเปลี่ยนพันมันละลายครั้ง หวานไปตัว
สวัสดีครับ พี่น้องที่รักทุกทุกท่านครับ บ่าวหน่อย ชัยยัน ซาวด์ครับผม อันนี้อยู่วัดอัมพวันครับพี่น้อง มาตั้งเวทีเครื่องเสียง รำวงครับพี่น้อง อยู่ที่วัดอัมพวันอำเภอเมืองยโสธรครับอยู่ในเมืองครับผมนี่ ครับ ตั้งอยู่บริเวณ เดินครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องเดินชมบริเวณวัดครับพี่น้อง นี่ครับวัดอัมพวัน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง วัดอัมพวันครับ ครับ มื้อแลงจะเป็น รำวงย้อนยุคครับ พวกผมก็มาแต่ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดี น่าจะใช้เวลา ตั้งขนาดบ่เกิน สองชั่วโมงกว่าๆครับ วันมื้อนี้ ลงเบสข้างละแปดครับ เป็นลงเวทีพื้นต่ำครับพี่น้อง หันหลังไปเมียมมาท่าน สภาพเพิ่นว่า นี่บริเวณนี่จะ จะจะรำวงหมดเลยครับ เพราะว่าบ่ได้ใช้เวทีรำวง เวทีจุดนี้ก็จะเป็นเวทีนักร้องชุดกว้างนะครับ วันนี้จะลงหัวขาครับเบียดข้างละแปดครับ ถ้าลงได้สักพักแล้ว กำลังจะพาทีมงานกินข้าวครับ นี่ไปล้างมือกัน พอดีพาเพิ่นฉันเพลพอดี เลยไปเอาผ้าขาวมาครับ บ่าวแชมป์ก็มาแล้ว บ่าวแชมป์ ล้าง น้ำมองมองล้างมือ บ่าวแชมป์ บ่าวทางครับ ไปใช้ มือหาอาหารครับบ่าวแอมบ่าวแอม
พี่น้องได้ป่ะเนี่ยครับผม
ครับ เออบ่าวแอมไว้หิวเข่าวแล้วท่าน เดินเลี้ยวๆไปเลย นี่ครับลงขาหนาไปเรียบร้อยแล้วครับ หกขา หรือว่าห้าช่อง ห้าห้องครับ หกขาห้าห้องครับพี่น้อง อืม บ่าวแอมไว้หิวเข่าวไปกินเข่าวกัน หิวเขาแล้วนั่น นี่เพิ่งลงในที่ใบครับ
นั่งเยอะกันยังจีเพื่อนกูเห็นอย่างไง
แล้วก็จะลงข้างหลัง เวลาลงเตียนแล้วก็
นั่งอย่าง
รถวนวนวนออกข้างหลังครับ หันท้ายมานี่ครับ พี่น้อง จะถอยท้ายเข้ามา นี่ครับ หิวเป็นหิวเลย ทีมงานกำลังกินข้าวครับ ถึงไหนบ่าวแอมอาหาร
มีปลาวะ
อืม
นี่อย่างนี้
หิวหิวหิวอย่างแรงบ่บ่าวแอม
น้ำ หิวครับหิว
หิวว่าท่าน
หมูอ่ะน้ำข้าวปุ้นใส่ถ้วย
อืม
ไหนอ่ะ
บ่าวแชมป์ก็หิว บ่าวทางหิววะเนี่ย
บ่บันไดครับ
บ่ปานใด
เดี๋ยวมันเบิดก่อน
ปลาไทยเนี่ย
นี่มันเหมือนกัน
บ่ปานใดให้ทีมงานกินไปก่อนเอาให้เจ้าที่เจ้าทานไปก่อน
บ่ แม่นบ่ เดี๋ยวถาม
ให้ทีมงานกินไปก่อน
คุยคุยกับบ่าวแอมมันเป็นจังได หิวหรือบ่หิว
หิวครับหิว
เจ้าสิไปให้เจ้าที่เจ้าทานนี่มันทื่นแล้ว
เอ้า
เจ้าทีม
เออ
เปิดแล้วเด้พี่
มันทื่นก่อนเจ้าที่อีก
เออเพิ่น เพิ่นก็กินคือเก่าล่ะไป
บอกเก้าเมื่อเนี่ยล่ะ
ให้เพิ่นกินบ่เก่านำเนี่ย
เออ จักหกตัวเสียเซา
อืม
ใส่กระปุนหน่อยไหน
เมื่อยล่ะ
อืม
นี่ละข้าวปุ้น
เราแชมป์
กูอยู่ผู้เดียววะตามจริงตรงนั้นน้ำกูอีกผู้หนึ่งเด้นั่นสินะ
กำลังลงพื้นครับพี่น้อง
คนผู้เดียวกันน่าจะพอเด้ พี่ยืนแป้นหน่อยนะ
ฮะ
ยืนแป้นหน่อย
ยืนแป้นน้อยยังไง
ยืนแป้นไง
โอ้โห
นะ
แผ่นน้อยแผ่นใหญ่อหย่างน่ะนะเนี่ยมัน
ไปอีกอีก
สูงบ่วะ เอาพูดอย่างไรอ่ะ
ไปข้างนู้นสูง
ครับวิธีตั้งประมาณนี้แหละครับ
เบย
เอา เบา
บ่าวบ่าวแชมป์เอาตัวนี้ไปลูกนี่ แผ่นนี้ไปไปใส่ตรงกลางเออใส่ใส่ตรงนี้ก็ได้
ๆละเหรอ
นี่แหละครับพี่น้องมันต้องจัดกันที่แรกก่อน
เอาไป
เอาตูดไว้ตูดแป้นไปตำไปตูดแป้นต่อไป
ทำไม
เฮ้เฮ้พอแล้ว เอาแค่หน่อยนะ ว้าว้าบีบท้องกูไล่ออกเบิดเลย
ลงพื้นสั้นแล้วครับพี่น้อง
ว่าสิรอดบ่รอดเว้ยว่าเกี้ยวมันนั่น
อืม
บีบออกเบิดละ
ขาเม็ดหนึ่งครับนี่ เพราะว่ามันเป็นรำวงย้อนยุคนักร้องก็อยู่บนนี้ชั้นสองคือนักดนตรีครับ
ไว้ ไป ยืดเป็น
เพิ่นใจ เพิ่นใจโค้งกันอยู่นี่ครับพี่น้อง กำลังใส่พื้นแต่ใส่พื้นหน้าเสร็จแล้วก็ก็ก็จะง่ายขึ้นครับ
เอาไว้ไป เออ โอ้ยไหนกล้าจับมันเจ้าเด้อเจ้าบ่เอาเนี่ย
นี่ครับ นี่บ่าวแชมป์
ว่ากับบ่บอกเจ้าเด้อ ดันจนสุดแท่นเด้ เออ หนาวหนาวอยู่ เย็บโดนเลยแท้เด้
ไปเถอะ
เอาตู้เอาตู้ลงครับพี่น้อง นี่ตู้เบียร์ก็ตั้ง เกือบเรียบร้อยแล้วครับ ตู้กลางอันนี้แขนข้างละสามใบครับ ตู้สามบวกสองครับ ตู้เบียร์ครับ สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ เหลือแต่นั่งร้านแผงหลังครับชั้นสอง ชุดเดี่ยมครับ
บอกตามตรง
เบาด่างกำลังรัดตะเตครับ ทางนี้เปีย โอ้จำเลยจำเลย
มันก็แค่เจ้า
นี่ลงเป็นแบบชุดระดับกลางๆครับบ่ถึงขนาดชุดใหญ่ครับ ไปข้างละแปดครับ
แต่ว่าบ่ต้องถ้ามันบ่ลงดี
ครับ
แกบ่เจ็ด
ถอยถอยถอย
เอกเอกเอกตรงมาตรงมา
ถอยถอยถอย
ไปเรื่อย เอกเอกเลย
พอพอพอ พอดิไป
ก่อสร้าง นั่งร้านครับ ไปเจ็ดไปแล้วมันจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเบาๆแอม
แม่นครับแม่น
เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเดาพื้นลง ลงเรียบร้อยครับเดี๋ยวกลางละแปด เจ็ดที่หกขาครับ
ในตัวแน่แท้ กายมันจำเนื้อใจ เคยมองตัวบ้างไหม ว่าใครชอบน้องมองกันหมดเมือง ผิว ก็ดำ ดอกแดงละคำคมผมเหลือง เจ้าอยากโกรธเคืองก็คนข้างเมืองเหลืองเลยใช่ไหม โอ้ละไม่กล้าข้าพลิก อยากหยอกอีกไม่ควันใจ แฟนรักให้มีมากมายน้ำจริงชื่ออะไร คนใจบ้านนา สวยแยกยด จะจนละแม่การศึกษา บ้านนอก ขอบละที่จริงโซฟาละงามตาบาดใจ แต่ละจริงๆยอดรัก ที่นี้ไม่อยากขอใคร นางรักคงไม่ไหว ที่ใจเปลี่ยนพันมันละลายครั้ง หวานไม่กลัว แต่กลัวละหัวใจจะพัง ทางออกและหลอกจังที่ยังรักยิ่งละยิ่งเดียวบานนา โอ้ละไม่กล้าข้าพลิก อย่าตุกติกเลยควันตา ตัวละจะดับก็หาใจดำต่ำช้า มายาเสียเมื่อไร ขอ จับจอง เป็นคู่ครองกับคุณจะได้ไหม รีบตอบ ไวๆจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน